เรียกได้ว่าข่าวนี้ครับน่าจะทำให้เหล่าบรรดาสาวกไก่เดือยทอง รู้สึกประหลาดใจไปตามๆกันแน่นอนครับ หลังจากที่สื่อในอังกฤษได้รายงานว่าตระกูลลูอิสเจ้าของรายใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์คือผู้ตัดสินใจถอดถอนดานิเอล เลวีจากตำแหน่งประธานสโมสร ซึ่งมันก็เป็นเพราะเหตุผลที่ว่าความสำเร็จในสนามนั้นไม่สม่ำเสมอพอ โดยการประกาศของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ระบุว่าเลวีก้าวลงจากตำแหน่งประธานสโมสร หลังเขาได้อยู่ยงทำงานกับสโมสรแห่งนี้มายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี และเจ้าตัวครับเพิ่งจะแต่งตั้งทางด้านของโทมัสแฟรงค์เข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ แต่อย่างไรก็ตามครับ การเปิดเผยจากสำนักข่าวชื่อดังอย่างดิ แอธเลติกก็ได้ออกมาบอกว่า ผู้บริหารวัย หกสิบสาม ปีครับ เขาไม่ใช่คนตัดสินใจอนาคตของตัวเอง แต่เป็นเพราะตระกูลลูอิส เจ้าของกลุ่มทุนเอนิกผู้ถือหุ้นรายใหญ่ประจำสโมสรเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ แล้วจากแหล่งข่าวเพิ่มเติมครับยังได้ระบุสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังของตระกูลลูอิส โดยพวกเขานั้นรู้สึกว่าความสำเร็จในสนามนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และมากพอในยุคของเลวี ส่วนทางฝั่งของดานิเอล เลวีเองครับ เจ้าตัวนั้นก็พยายามที่จะชี้แจงกับผู้มีอำนาจ ว่าเขาต้องเจอกับข้อจำกัดเรื่องเงินทุนในการเสริมทัพมาตลอดการทำงาน และแถมยังได้ตั้งคำถามต่อว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปนับตั้งแต่ที่ดานิเอล เลวีเข้ามารับงานสเปอร์ในปี สองพันหนึ่ง เขามีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ได้เพียงแค่ สอง สมัยเท่านั้น โดยแชมป์แรกก็คือแชมป์ลีกครับในปี สองพันแปด ส่วนอีกใบก็คือถ้วยยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองครับ และแถมนอกจากนี้ครับตระกูลลูอิสยังรับรู้ถึงความไม่พอใจที่แฟนบอลบางส่วนมีกับเลวี จนพวกเขานั้นเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งนี้ครับว่ากันว่าโจลูวิสหัวหน้าตระกูลวัย แปดสิบแปด ปี ติดตามอยู่วงนอก โดยมีชาลีและวิเวียนลูกชายและลูกสาว เป็นคนสำคัญในการตัดสินใจเรื่องนี้ และเชื่อกันว่าตระกูลลูวิสต้องการยกเลิกบทบาทประธานสโมสร และเปลี่ยนไปใช้โครงสร้างบริหารที่ทันสมัยขึ้น โดยที่ทางเลวียังคงถือหุ้นในกลุ่มเอนิกของตระกูลลูอิสเหมือนเดิม แต่เขาจะไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสเปอร์อีกต่อไปนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ